ก่อนที่จะถอดไส้กรองออกนะครับ อันดับแรกเลยคือเราต้องปิดบล็อกวาล์วน้ำขาเข้าเสียก่อนนะครับ ลองเปิดน้ำดูนะครับ น้ำไม่ไหลแล้วก็ถอดได้ ถอดไส้กรองขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ คือกระบอกนี้ เราจะเปลี่ยนทีละกระบอกนะครับ เห็นไหมครับ ของเก่า ดำมากๆ ของใหม่ที่จะใส่ไปก็คือตัวนี้นะครับ เป็น ไส้กรอง พี พี อ่า อันนี้จะเป็นกรองหยาบนะครับ ขั้นตอนแรกตามที่เขาบอกเนี่ย กรองสารแขวนลอย กรองตะกอนต่างๆ เศษหินเศษทรายนะครับ เดี๋ยวเรา เอาตัวนี้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่กรองอันใหม่ไป ต่อไปเดี๋ยวผมจะถอด อันที่สองและก็สามออกไปพร้อมกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะได้เอาไปล้างทีเดียว กรองอันที่สองถอดออกมาแล้วนะครับ เป็นกรองคาร์บอนนะครับ ทำหน้าที่กรองสีกลิ่นปรับรสชาติรวมไปถึงสารแขวนลอยและตะกอนต่างๆ อันนี้ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับ กรองอันที่สอง ต่อไปก็ถอดอันที่สามนะครับ อันที่สามออกมาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างสกปรกอยู่ แต่ก็ไม่เท่ากับอันแรกนะครับ อันที่สามนี่เป็นเรซินนะครับ ทำหน้าที่ ขจัดหินปูนและตะกอนต่างๆ เช่นแคลเซียม เพื่อลดความกระด้าง ของน้ำด้วยวิธีแลกเปลี่ยนประจุ อิออน ทำให้น้ำมีความนุ่มนวลชวนดื่มมากขึ้นนะครับ เขาว่าอย่างนั้น เปรียบเทียบกันนะครับ อันแรกเลยก็จะค่อนข้างสกปรกเยอะสุดนะครับ ก็ลองลงมา จะดึงไส้ออกมาดู นี่ น้ำดำปีอ่ะ นี่ใส่กรองอันที่สอง ดูด้านใน ดูอันที่สามกัน ระหว่างรอคุณแม่ล้าง กระปุกใส่กรองนะครับ เดี๋ยวมาถอด กรองสองชั้นอันนี้กันนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนตัวใหม่เลย ไม่ต้องล้าง วิธีถอดนะครับ เราเอานิ้วกด มันจะมีตัวให้กดได้เนี่ยตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆแหวนๆเนี่ยมันจะพุบเข้าไปข้างในนะ กดไปก่อนแล้วเราสามารถ ดึงสายออกมาได้แบบนี้นะครับ วิธีใส่เวลาตอนประกอบก็กดดันเข้าไปแบบเนี้ย เราจะแน่นเองนะครับ โอเค เราถอดให้หมดเลย ถอดทีละอันก็ได้นะครับ ถอดทีละชุด เราจะได้ ไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวอาจจะใส่ผิดใส่ถูกได้นะครับ ผมจะดันแล้วก็เอาชุดใหญ่นี้ออกมาก่อนนะครับ มันมีตัวล็อกหนีบไว้เฉยๆนะครับสองฝั่งก็ดึงออกไม่ยาก นี่ อันนี้นะครับมันมีหน้าที่เป็นไส้กรองชั้นที่สี่นะครับ เป็น อะไรเนี่ย Activated Carbon Activated Carbon นะครับ ไส้กรองคาร์บอน เกล็ด กรองคลอรีนสารอินทรีย์กลิ่นสีปรับรสชาติกรองสารพิษยาฆ่าแมลงโลหะหนักชนิดต่างๆและรวมไปถึงการปรับค่าความเป็นกรดด่างนะครับอันนี้เปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องล้าง สังเกตว่ามันจะมีเศษผงเศษอะไรหลังจากที่เราใช้เนี่ยอันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะถอดข้อต่อตรงนี้นะครับของเก่ามาใช้นะครับเนื่องจากว่า จุกยางเนี่ยมันยังดีอยู่เนี่ย ซึ่งเราซื้อกองเนี่ยเขาก็จะแถมมาให้นะเนี่ย แต่พอดีมันไม่มีจุกยางมาให้ผมกลัวน้ำรั่วนะครับไม่ใช่จุกยางสิเขาเรียกว่าโอลิงเนี่ยโอลิงยางดำๆเนี่ย ก็เลยถอดของเก่ามาใช้ไปก่อนนะครับน่าจะใช้ได้ และนี่ก็เป็นตัวกรองอันใหม่นะครับแล้วก็เอาจุกออก แล้วก็ใส่ ข้อต่อตัวเก่าเข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็หมุน ให้แน่นนะครับ ใส่สองฝั่งเลย เสร็จแล้วก็ดันให้มันอยู่ในล็อกของเขาเหมือนเดิมนะครับมันจะล็อกพอดี เสียบใส่น้ำกลับเข้าเหมือนเดิม อีกด้านหนึ่ง ส่วนไส้กรองอันสุดท้ายนะครับไส้กรอง โพคาร์บอน โพสคาร์บอนนะครับนี่อันสุดท้ายนี้ทำหน้าที่ดักจับสีกลิ่นที่อาจหลงเหลืออยู่กรองคลอรีนปรับรสชาติให้นุ่มนวล รวมไปถึงปรับค่าเป็นกรดเป็นด่างของน้ำอีกครั้งก่อนไปบริโภคนะครับถ้าออกจากไส้กรองอันนี้ก็ ไปยังก๊อกน้ำที่เรา ใช้บริโภคแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็น ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ เปลี่ยนนะครับก็ถอดสายออกนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับเราจะถอดข้อต่ออันเก่าเอาไว้ใช้ ก็หมุนออกได้เลย ไม่ต้องใช้ประแจใดๆก็ได้นะครับใช้มือหมุนได้เลยเนี่ย มันก็อาจจะตึงๆมือหน่อย สำหรับ กรองอันนี้นะครับ ผมจะใส่ข้อต่อของเก่าอันนึง ส่วนด้านท้ายผมจะไม่ใส่ตัวเก่านะครับ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะโอลิงมันจะสึกหรอเยอะ เป็นการเทสด้วยครับว่าถ้าไม่มีโอลิงนี่น้ำจะรั่วหรือเปล่า ก็สงสัยว่าข้อต่อที่เขาแถมมาให้ทำไมไม่มีโอลิงมาให้ด้วย คิดว่ามันน่าจะไม่รั่วหรืออาจจะต้องพันเทปพันเกลียวหรือเปล่า ลองดูแล้วกันครับ อันนี้ไม่พันเทปพันเกลียวด้วย ต่อสายกลับไปที่เดิมนะครับ
ใส่อะไรตั้งมาก่อนได้ไหม
หลังจากที่เราเอากระบอกใส่ไส้กรองเนี่ยไปล้างแล้วนะครับ ทั้งสามอัน สะอาดเอี่ยมแล้วนะครับ วิธีทำความสะอาดก็ใช้น้ำเปล่านะครับ ใช้ อะไรก็ได้เข้าไปขัดด้านในเป็น ฟองน้ำเข้าไปถูๆให้เศษสกปรกคราบสิ่งสกปรกออกให้หมดกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล้างด้านนอกด้วยทั้งด้านนอกด้านในเลย เสร็จแล้วเราก็เอาไส้กรองอันใหม่มาใส่นะครับ อันนี้เป็นไส้กรอง อ่าอันแรกขั้นตอนแรกก็คือไส้กรองที่เขียนว่าโพลี โพพิลีนเนี่ยไส้กรองสีขาวๆแบบเนี้ย เราก็ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ มันจะมี มันจะมีอ่าหลุมให้ใส่อยู่เนี่ย ก็จะใส่ลงล็อกพอดีนะครับ ส่วนอ่าไส้กรองอันที่สองอ่ะก็แกะใส่ไปแล้ว แล้วก็อันที่สามที่เป็นเรซิน เวลาใส่ผมจะใส่ย้อนกลับนะครับ ก็จะใส่ไส้กรองที่เป็นเรซิน ก่อนนะครับ ไส้กรองคาร์บอนนะครับ จริงๆแล้วใครจะเรียงยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วก็จำได้เนาะ ถ้าเกิดว่าจะให้ง่ายก็พยายามเรียงตามลำดับนะครับ จะได้ไม่หลงนะครับ เสร็จแล้วก็ทุกอันเนี่ยเราก็ต้องอ่าขันท่อใส่ไส้กรองเนี่ย หรือกระบอกใส่ไส้กรองเนี่ยให้แน่นนะครับ มิฉะนั้นน้ำมันจะรั่วได้ อันสุดท้ายครับ ขันกระบอกไส้กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แน่นทุกตัว แล้วก็เช็คตามข้อต่อต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบเปิดน้ำเข้าตัว เครื่องกรองน้ำเลยครับ ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้ช่วงเย็นเนาะ แฟนผมทำกับข้าวอยู่ อาจจะมีเสียงทำกับข้าวก็ต้องขออภัยนะครับ อ่า ตอนนี้เปิดน้ำเข้ามาแล้วนะครับ เปิดน้ำมาแล้วก็เช็คจุดรั่วต่างๆนะครับ ว่ามีรั่วหรือเปล่า ถ้ารั่วก็ขันซะให้แน่นนะครับ ลองเปิดน้ำทิ้งดูครับ ไล่น้ำ ตอนนี้ก็เปิดน้ำเข้ามาในเครื่องกรองน้ำ ให้เขาฟิลให้เต็มทุกท่อนะครับ ทุกไส้กรองแล้วก็ ออกมายังตรงปลายทางตรงที่เราใช้ดื่มนะครับ ก็เปิดทิ้งไปสักระยะหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นน้ำของใหม่ ไม่มีกลิ่นแล้วเราก็เอาไปใช้ อุปโภคบริโภคได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วไปหา กรองใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ราคา ไส้กรองนะครับ ก็ที่ผมลงทุนไปทั้งหมดในครั้งนี้ก็ราคาไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ ลองไปหาเลือกซื้อเอาในเว็บขายของออนไลน์มีขายนะครับ หรือติดต่อที่ร้านที่จำหน่ายเครื่องกรองน้ำตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่สนใจไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ